มัวไปเข้าห้องน้ำอยู่เนาะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
กำลังประกาศตามหาเจ้าของแพ
แป๊บหนึ่งขอความกรุณาเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ เขาลงกันไปหมดแล้วไม่รู้แกอยู่ไหนครับแพนี้นะครับ
นี่บางปูนโอกุศล
เขารอกันแล้วครับผม
เดี๋ยววันนี้นะครับถ้าใครสนุกในท่านโฮนะฮะ
ก็ขอสวัสดีนะครับผมพี่น้อง คลิปนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านตรมตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
เอาท่านใดนะครับพี่น้องเสียแหของเราที่ลงไปแล้วนะประจำจุดแล้วนะครับให้ท่านลุกขึ้นนะครับแล้วก็กางเหนะฮะ
บัตรแพ 400 ฝั่ง 200นะครับผม
กางเห
รอสัญญาณแล้วครับตอนนี้รอติดตามครับช็อตเด็ดชาแรก
กางเหได้เลยนะครับ ผมในนามของคุณพ่อผู้ใหญ่ท่านให้อนุญาตให้ผมเปิดงานเนาะนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
เป็นยังไงนะครับ ก็
ขอภาพบรรยากาศนะครับทีมงานคุณพี่สรยาตนะครับ
คนวันนี้ก็พอดีพอดีครับ คน ไม่หนามากครับ
จับกล้องนะครับคุณพี่อุชิตักนะครับหรือว่าคุณพี่ที่เดินทางมาจากอเมริกานะครับผม
แล้วก็ ไม่น้อยครับ อยู่พอดีพอดีอยู่กลางๆ ตอนนี้เสียงแหบเลยครับ
จับกล้องนะครับ
เป็นหวัดครับเป็นหวัด
เอานับ1 2 3 จวดนะโอ้โหเฮ้ยเนาะ
พร้อมเลยจ ว
อย่าลืมนะครับใครได้ปลาใหญ่
ดอ้าวจวดไปแล้วครับจวดไปแล้ว
นำมารับนะครับรางวัลนะครับที่กองบริการได้เลยนะเวลา
แถวนี้ยังไม่มีที่หวานครับยังไม่มีที่หวานครับ
11 นาฬิกานะครับผม
พี่น้องแพนั้นเจ้าของยังไม่ไปเลยครับ ยังไม่มาเลยอยู่ไหนเนาะ มารอลุ้นครับ ตอนนี้นะครับแหแรกก็ลงไปงมไปมุดกันแล้วครับ มันเป็นหินครับ โซนนี้จะเป็นหินหน่อย มาดูกันครับ ตัวแรกอยู่ตรงไหนครับ ขึ้นมาแล้วครับ นั่นสองตัว ปลานิลครับปลานิล
หนึ่งอัน
นี่ครับ มุดเอาปลานิลมาแล้วครับ แหแรก
ไปเรื่อยๆครับ
โอ้ปลดกันแล้วครับตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ต้องมุดครับ ต้องไล่ในซอกหิน เรือสีส้มครับ ติดอะไรเนาะเอาแหเกาะกัน โอ้ เอา สองตัวสามตัวครับ เริ่มขึ้นมาแล้วครับ นู่น3-4ตัวครับ ปลานิลมีแต่ตัวงามๆครับ ตัวของกลาง อ้าวพี่น้องนี่ มุดตั้งแต่แรกครับโอ้ยมุดตั้งแต่แรก มัวติดหินตั้งแต่แหแรกเลยครับ เด็ดเลยครับ เด็ดเด็ดกว่าเขาเลย6-7ตัว ครับ 7-8ตัวเลยครับ เอ๋ เยอะมากครับ ซุ่มยุ่มพี่น้องซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม
ซุ่มมุมครับ
มา เอาฝั่งทางนี้ครับฝั่งทางนี้ เยอะครับ เยอะ หลายตัวเลยครับสายใหญ่สายใหญ่ ปลาทั้งนิลทั้งตะเพียนตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ตัวใหญ่มากเลย
อ๋อนี่
ดูแม่ไข่ด้วย
นี่พี่น้องตะเพียนใหญ่ นิลก็ใหญ่บาด ได้5ตัวครับจานนี้ได้5ตัว ดูกระชังครับว้ากระชังสีเหลืองน่ารักแท้กระชังเนี่ย เดี๋ยวมากันครอบครัวเลยครับวันอาทิตย์วันนี้พักผ่อน วันหยุดมาหาปลากันพี่น้อง เปลี่ยนแนวครับวันหยุดไม่เที่ยวแล้ววันหยุดมาหาปลารีแลกซ์พักผ่อนกัน รอลุ้นกันต่อครับปลามอยู่ในหิน ร่มครับผู้ใหญ่ร่มโอ้ซุ่มยุ่มครับ <laughs> ดูครับแหแดงแหแดงเต็มคาราเบลครับ ต้องรอระยะเวลานิดนึงนะครับปลานิล โอ้ฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นทีมงานอะไรทีมงานตวนเปหรือเปล่าครับขึ้นไปแล้ว ปลาอะไรไม่รู้แล้วครับ โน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 ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ครับใส่หมวกนะ พี่น้องพี่น้องมาใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ เฮ้ยสวยงามสวยงามเลยพี่น้อง ตัว8-9 ขีดดู สองตัวก็ยิ้มแล้วนี่สองตัวก็ยิ้มได้แล้วเนี่ย โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา ลุงตุงตังอยู่ครับเริ่มมาแล้วพี่น้องปลานิลเริ่มมากันแล้ว นะลากมาแล้วพี่น้องลากมาแล้ว มาไหมมาไหม ปึ๊บปึ๊บโอ้ย3-4 ตัวครับอ๋อกระชัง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 อ๋อ นะพี่น้อง4 ตัว 4 หรือ 5 ตัวแล้วมั้งเนี่ย
ไตรลาคลัง
อ๋อ เดี๋ยวดูจะจะก่อนกี่ตัวครับ3 ตัว เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับเรื่อยๆเลาะฝั่งพี่น้องมาตรงนี้นิดนึงครับมาดูสะดุ้งสะดุ้งโอ้มีโยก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 ครับผม โอ้ยหลุดหนึ่ง หลุดหนึ่งได้สองครับ ได้แม่และลูกครับผมโน่ โอ้ยหลุดตัวหนึ่งครับ มาดูทีมงานนี้ครับพี่น้องป้า ฮะ ได้ปลาเหรอ
โอ้ยกี่บ้านทอมเลยผู้หญิงหวานปลานั่นนี่
ปลา ผู้หญิงหวานปลาได้ปลาทมทม
ปลานิลตัวใหญ่ด้วย
<laughs> เอางั้นเดี๋ยวมาดูวงสวิงหน่อยพี่น้อง เป็นช็อตเด็ดไฮไลท์ประจำบ่อนี้เลยครับ พี่น้องสองตัวสองตัวโอ้ นี่ คนแถวบ้านพี่น้องคนแถวบ้านมาแจมด้วยครับปลานิล ตัวใหญ่ๆเลยครับ ปากสีชมพูไปเลย พี่น้องจะดูวงสวิงแล้วครับมา
เขาโดนถ่ายบ่อย
นี่
ภูเขานี่ก็โดนถ่ายบ่อย
ดูครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
<laughs> เขาจะเป็นตัวเต็งตลอด
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ผู้หญิงจะหว่านแหแบบแตกๆใหญ่ๆ
แตกๆใหญ่ๆเด้ออ๋อ
<laughs> นี่ประมาณฮัทอ่ะดิ อันนี้กี่ซองไม่แน่ใจครับ น้อง
นานเขาดักหน้า
เราดักหน้าแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
จวก
จวดนี่ เอาลงไปแล้วครับพี่น้อง มาบานไตรประมาณ
นี่ไตร
ดูผลงานนิดนึงครับพี่น้องไอ้ยา นี่พ่อตาบ้านสงอฮด
จ้าพ่อจะได้แหละ
นะ พอจะได้ต้มสดนะ โอ้ โห ปลาซุ่มยุ่มนู่ พี่น้องโอ้7-8 ตัวครับ อันนี้ปลาสะดุ้งนะครับปลาตกใจ โอ้นู่นครับ โอ้ทางนู้นได้ปลาช่อนใหญ่โน่โน่ ปลาคอใหญ่ โอ้พี่น้อง7-8 ตัวเลยครับ7-8 ตัว ใหญ่ร่มใหญ่ร่มโอ้โห เอาอีกแล้วครับใหญ่ร่ม แหแดงแหแดงแรงฤทธิ์ ฮึบ ข้างบน2 ตัวข้างล่างข้างล่างอีกตัวหนึ่ง2 ตัว พญาร่มแต่ขนาด
สวย
<laughs> รอบนี้มาไหมครับรอบนี้มาไหมครับมีโดดมีโดดมีโดดตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่โอ้ยอย่า มาอีก นินใหญ่ด้วยครับ
ใช้สนุกได้เต็ม
เอ้ย โอ้ตัวนี้ใสใหญ่ครับ ใส่2 ตัวโลครับ
ได้ทุกเที่ยวเลยอ่ะ
นี่ครับปลามันวิ่งซอกหินครับวิ่งซอกหิน
กะลักกะโล
ดูผลงานแหทางนี้บ้างครับ มาไหมรอบนี้มาไหม ติดหินอยู่ครับติดหินอยู่ครับแต่ว่าน่าจะโดนปลาครับดูทรงแล้วเอ้ามุดน้ำด้วยครับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับดูครับปั๊บปั๊บ
ช่วย
โชว์ขามาแล้วครับ แต่ว่างัดกันกับปลาอยู่ครับ สงสัยจะหักคอปลานิลแล้วมั้งครับเนี่ย
ตัวจึง
<laughs> โอ้มุดจับปลาแน่นอนแบบนี้มุดจับปลาแน่นอน เอาเลยครับพี่น้อง จริงจังมากจริงจังมากโอ้โห นี่แหละครับปลา ปลาเนื้อแข็งครับ เอาไปต้มสดน้ำร้อนๆครับ รอบนี้ของจริงครับปลาจริงมาเมื่อกี้ปลาปลอม รอบนี้แหละปลาจริงๆ ฮึบฮึบ อ๋อ แต่ว่าถูกแต่เอายาก ถูกอยู่แต่เอายากมันเป็นหิน มา
นานได้อยู่ตัวหนึ่ง
โอ้โหไหน
นู่นนั่นแต่หัว
โอ้ติดตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งครับเป็นปลานิล ปลานิลตัวเล็กแต่หินตัวใหญ่ครับ นี่ไงพี่น้องตัวหนึ่งอยู่ครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับเป็นตัวปลานิลตัวเล็ก เอา สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวใหญ่มันก็มา
ที่มาไตรโคก
นะเคยบ้านพี่ตู้ทมเมื่อกี้เนี่ย เห็นได้สองตัวใหญ่นะ เห็นสองตัวใหญ่ได้เมื่อกี้เดี๋ยวเอ้ยพี่น้องออกสีชมพูเลย พอแต่จะได้ต้มสดน้ำแล้ว ได้กี่ตัวแล้วนี่
พี่กำลังได้หรือพี่
โอ้กำลังได้
ครับ
กำลังได้ที่บ่
กำลังได้ที่
กำลังได้ที่ กินตั้งแต่เช้าเพิ่งกำลังได้ที่โอ้โห นู้นฮาวกี่ไต้เสือแดงนู้น ปลานิลใหญ่สองตัวครับ สองหรือสามนี่
ได้เยอะเลยครับนั่น
โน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 มีลุ้นมีลุ้น เห็นหางแลบๆแล้วครับ ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ย เล็กหนึ่งใหญ่หนึ่ง ตัวเล็กหนึ่งตัวใหญ่หนึ่งครับสองตัว เอ้ยแอบแซบทั้งปลาทั้งไม้ เอาพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ครับ ติดไม้ด้วยติดปลาด้วย นี่ครับปลานิล ทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ก็ได้ เขาตั้งใจมาหากับแกล้มนะครับนี่ ตั้งใจมาหากับแกล้มใช่ไหมนี่ <laughs> โอ้ตรงนี้เขาได้ตัวใหญ่เฉยเลยพี่น้อง นี่ ปลานิลมีตัวใหญ่ๆครับสองสามตัวก็โอเคแล้วครับเราฟัง พี่น้องพามาดูครับ ตรงนี้น่าจะเด็ด โอ้โอ้นี่ ตรงนี้แหละครับเด็ดที่สุด ปลาเข้าในนี้แหละซุมยูมแน่นอน โอ้กระชังไข่พี่น้องตรงนี้ นี่ ดูกระชังนี้ก่อนครับ6 ตัว ตรงนี้แหละเด็ดสุด น่าจะเต็มแหอยู่มั่งนี่ ชนไหมมันชนแหบ้างไหมครับนี่ น่าจะชนแหละพี่น้องกำลังขมักเขม้นไล่อยู่ครับ เอา จะบอกว่าชนจุบจับจุบจับหาไม่เจอครับ เข้าไม่เยอะครับ เอาเดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆครับ ดูตรงกลางครับดูตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วครับ แหดองครับน่าจะเป็นแหดองนะครับดูจากเนื้อแหนะครับ โน่นครับตะเพียน มาเรื่อยๆอยู่ครับ มาพี่น้อง ลุ้นเสียน้อยนะครับเอ้ยเสียน้อยครับ ปลานินปลานิน โอ้ใสสวยอยู่ครับปลานิน โอ้พี่น้องนู่น3 ตัว 4 ตัวนั่นแหละครับ เป็นนินครับ เข้าเรื่อยๆอยู่ครับตรงกลาง ดูสายปลานินครับเจ้านั้นได้ครับ ตัวสวยตัวสวยครับพี่น้อง โอ้โน่นครับดูเสื้อดำดูเสื้อดำครับโอ้ยโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง สองตัวใหญ่แล้วครับมีข้างล่างอีกไหมมีข้างล่างอีกไหม สามตัว ว้าวสามตัวใหญ่ๆเลยนู่น ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เต็มคาราเบลไปเลยครับ ดูเจ้านู้นครับตรงกลาง นั่งแม่ปวดอยู่ครับน่าจะหลายตัวอยู่ครับ ดูมองไปเห็นกองกองกันอยู่ดู ปลานินครับปลานิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งตัว คือปลาอะไรครับสองตัว โอ้ยสามตัวนู่นครับ เนื้ออ่อนแล้วครับมองไม่ชัด ดูครับช้างครับช้างช้างโอ้ นู่นครับเต็มเพลาเลยครับ ดูครับขาวจั่วเลยพี่น้องโอ้ น่าจะนู่น7-8 ตัวแล้วมั้งครับ ดูครับโอ้โหดินตกแรกเต็มไปหมดเลยครับตรงเพลา ซุมยูมของแท้ครับ เอาดูเจ้านี้เจ้านี้เอาอีกแล้วครับเจ้านี้เอาอีกแล้วครับโอ้สี่ตัวครับรอบนี้ เอา เต็มเลยครับดู เอาลงไปแล้วครับพี่น้องวัน ดึงสายจะได้กึกกักกึกกักอยู่ให้ไหมครับ ให้ลากมาแล้วให้ลากมาแล้วครับมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแกจับไว้ในแหหรือเปล่าครับ น่าจะจับไว้นะครับน่าจะจับไว้นะครับ อ้าวปลานิล อ้าว สองตัวครับสองตัว โน่นพี่น้องดูดูครับเจ้าโน้นนู่น เต็มเพลาอัญญะอยู่ครับ เต็มคาราเบลครับ เอาเสื้อดำนี่ขึ้นมาอีกแล้วครับสองตัว สองหรือสามนี่แหละพี่น้อง โอ้ หวานตั้งร้อยรอบ ขึ้นมาแสดงว่ามันมุดโคลนลึกมาก ประมาณ 4-5 เมตรหรือมั้ง นี่ครับคนขยันครับขยันหวานก็ได้ครับ จะหนีไปไหนนี่ ขึ้นกระสอบปุ๋ยเยอะนี่ <laughs> น้ำ อ๋อหยิบกระสอบผิด สอบนู่น
เกิดบ้าประตู
<laughs> สู้ชีวิตแล้วนะ
อย่าปีรวยเลยแบบวิ่งลงตลาดเอาไหมล่ะ ใจมันรัก
มาพี่น้องลุ้นแกต่อครับเสื้อดำตัวนี้ครับไม่ รอบนี้มาหนึ่ง ดูเจ้านู้นดูเจ้านู้นครับดูเจ้านู้นพี่น้องโอ้ยรุงตุงตังเต็มแหอยู่นะ 3-4 ตัวอยู่ครับ แหดองครับแหดองครับ ดูเจ้านู้นครับดูเจ้านู้นโอ้ยเต็มอัญญะ โอ้เต็มเลยพี่น้อง ดูตะลนดูตะลนครับสองตัวแล้วครับ สามตัวอยู่ครับที่เพลาหนึ่งข้างบนสอง มาลุ้นเรือใหญ่นะครับเรือนี้ใหญ่มากครับ สามตัวนู่น สายชอบเรือใหญ่ครับ ลุ้นเจ้านี้อีกครับ เห็นแกเข้าบ่อยครับ มาไหมรอบนี้จะมาไหมครับสักหนึ่งไหม มีหนึ่งมาแล้วครับหนึ่ง สอง ยังได้อยู่ครับสอง พี่น้องเสียน้อยเสียน้อย รอบนี้ สอบนี้เต็มครับเต็มคาราเบล นานๆออกงานทีครับเสียน้อยเสียน้อยกัดช่างพี่น้อง มามีซูมยูมอีกไหมครับรอบนี้เห็นเขาซูมยูมรอบหนึ่งแล้ว
ไปยังพี่น้องเชียร์แหทุกท่านนะ
รอบนี้มาไหมครับ
สายตาจับจ้องนะมาที่เซียน
มาไหมครับมีหนึ่งแล้วครับมีหนึ่ง
ของใจแล้วว่างั้น
สองสามสี่บาท โอ้สี่ตัวเมียตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ต้องคงฮักมาโดย
ตัวงามๆเลยครับ พี่น้องมาดูตรงนี้ครับนี่ ดูปลานิลไซส์ใหญ่ๆครับอยู่แหนี้แหละ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่4 5 6 7ตัว ตัวนี้ใหญ่มาก พี่น้อง นี่ครับ เนี่ยสวะเตอ <laughs> อ้าวพี่น้องลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับโอ้โอ้ โอ้ยไหนปลา <laughs> ไหนปลา <laughs> ให้สองตัวครับสองตัวตรง เอาก็ชี้แล้วเร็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 วนี่นี่นี่กองเชียร์บอกนี่นี่ มา
ให้ลุงเขาวานไป ไอ้ตอนนี้ติดแต่ไม้เลย
อ๋อก็นี่เด้งได้อ่ะ เอา นี่ครับสงสัยจะอยู่ ในเงาะนี่แหละ นี่พี่น้อง ไล่อยู่ในนี้แหละปลา นี่ดูแต่ละกระชังแถวนี้นี่ โอ้มันจะปลานิลตัวใหญ่ๆครับ นี่หกตัวครับ มันก็น่าจะประมาณ5-6 ตัวเหมือนกันครับ เอาดูแหดองครับแหดองครับ โอ้ยโอ้ยทั้งปลาทั้งแหก็มาครับ ดูครับดูแหดองครับเปิดพี่น้อง ทีมงานต่วนเป๋นะครับต่วนเป๋เรือซิ่งนะครับ พี่น้อง ปลาคอใหญ่ ได้ปลาช่อนใหญ่ครับ อ้าวนี่ครับพี่น้องของแท้ครับของแท้ ใสโลครับใสโล เฮ้ยนินก็ใหญ่ตะเพียนก็ใหญ่อะ มึง ของแท้ของแท้พี่น้อง ได้กันเยอะอยู่ครับแถวนี้ คนละ5 6 7 ตัวอยู่ครับปลานิลไซส์ใหญ่ๆ ยังเข้าอยู่เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องก็เป็นแต่ปลานิลนะครับ ก็เก็บบรรยากาศความมันความสนุกสนานให้ดูพอประมาณครับ ช่วงนี้ก็เก็บกันไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องนะครับ พอมีให้เก็บอยู่ครับปลาไซส์สวยนะครับผมเดินได้แค่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนู้นมันย้อนแสงพี่น้อง ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผม นี่ไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงแหบๆ เสียงงงงักงงงักอยู่เต็มจมูกอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับ <laughs>